เรียนชุดประตูบานเปิดคู่ ชุดนี้นะครับ ใช้สีไผ่ขาวต้องการเอาไปติดบ้านตัวเอง
ตัวที่ต้องบากก็คือตัวนอน
พอตัดกรอบนอกประตูบานเปิดเสร็จนะครับ เราก็ทำการบาก เราจะบากที่ตัวขวางนะครับ ยังยังเหลื่อมอยู่เห็นไหม
จริงเหรอ เอาไม่ถึงตรงนี้มันต้องออกไปอีกอืม
หนึ่งเอานิ้วลูบเอาเชื่อสายตามาก
แล้วก็ไป
มันเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ จะใช้ตะไบช่วยก็ได้ เอาให้ให้ล่างนี้มันเสมอ อันนี้จะเข้าวงกบแบบบากเขี้ยวที่แนวตั้งนะ เราก็เอาไปขึ้นแท่นเราเตอร์ เพื่อจะ เอาเขี้ยวของตัวแกนตั้งออก
มันต้องตะไบออกไปอีกนะคะ
ใช่ต้องเอาสิ่วสับหน่อย พอ เอาแค่ mark เสร็จแล้วเราก็ตัดเศษนะครับ เพื่อมาเป็นแบบ โอเคเยี่ยม
ค่ะ
เพื่อจะ mark จุดเอาไว้ร้อยสกรูระหว่างแกนตั้งกับแกนขวางของวงกบ จะเลือกได้สองอย่างนะ จะใส่สักหลาดหรือใส่ยาง เจ้าของบ้านหลังนี้เขาต้องการเก็บเสียงอย่างดีนะครับ เขาจึงเลือกใช้ยาง
ให้มันเสมอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เตือนนิดนึงประมาณนี้ นึกว่าหนีบไว้จะดีกว่าไม่ดีใช่ไหมคะ
เราจะเผื่อยิงซิลิโคนไง แล้วก็ถึงขั้นตอนเข้าวงกบ การเข้าวงกบก็จะใช้สกรูยึดทั้งหมดนะครับ ทั้ง สี่ มุม มุมละ สอง ตัว ชุดนี้เป็นชุดบานเปิดคู่นะครับ เราจะใช้ระบบ multi-point lock แทงบนแทงล่าง ทั้งบานซ้ายและบานขวา เราก็ต้องมาเจาะรูกุญแจ เดี๋ยวมาติดตามต่อ อี พี ที่สองนะครับ